อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมอุสตาซดินกาเจนะครับ วันนี้จะมาตัฟซีรเพิ่มเติมสุเราะห์อัลฟาติหะห์ โองการที่3นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัรเราะห์มานิรเราะฮีม ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงกรุณาปราณี อัลเราะห์มานซิฟะห์ของอัลลอฮ์อุสตาซก็ได้อธิบายไปแล้วในบัสมัลละห์นะครับ อัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลเราะห์มานในที่นี้คือผู้ทรงกรุณาปราณีต่อบ่าวของพระองค์ อัลเราะห์มานคือผู้ทรงกรุณาต่อบ่าวต่อ มัคลุกทั้งหลายนะครับบ่าวทั้งหลายของพระองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาหรือว่า ผู้ที่ ไม่ ตออัตต่อพระองค์นะครับอัลลอฮ์ก็ให้ริสกีให้ความร่ำรวยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าเขาจะ ต่อต้านอิสลามจะ ใส่ร้ายอัลลอฮ์ ยังไงนะครับอัลลอฮ์ก็ให้นะครับด้วยกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์มานของพระองค์นะครับ อัลลอฮ์จะให้หมดนะครับ นี่แหละคือทำไมเราบางทีเราก็คิดดูทำไมคนนั้นไม่เคยละหมาดเลย แต่รวยเอารวยเอารวยเอานี่แหละครับคือ คุณลักษณะอัลลอฮ์มานของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทั้งหมดไม่เจาะจงว่าเขาจะดีหรือว่าไม่ดี อัลลอฮ์ให้ทุกคนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่อัลลอฮ์ให้ทั้งหมด ไม่ว่าบ่าวจะทำชั่วแค่ไหนอัลลอฮ์ก็จะให้ด้วยกับซิฟะอัลลอฮ์มานของพระองค์ ส่วนซิฟะอัลรอฮีมของอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะเจาะจงเฉพาะบ่าวผู้ศรัทธาในโลกหน้าเท่านั้นนะครับอัลลอฮ์จะให้ผลตอบแทนให้สวนสวรรค์แก่เขานะครับในโลกหน้านะครับ นี่ครับความแตกต่างนะครับซึ่งไปฟังย้อนดูได้นะครับในบัสมาละห์โองการที่1ของซูเราะห์อัลฟาติหะห์นะครับ และเพิ่มเติมในวิดีโอนี้นะครับคือ แม้ว่าอัลลอฮ์ จะมีคุณลักษณะ ของอัลลอฮ์มานความเมตตาความปราณีนะครับ อีกทั้งท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ยังกำชับให้เรา มีความเมตตาด้วยนะครับอิรฮามูมันฟิลอัรฎิยรฮามุกุมมันฟิสสมา จงมีความเมตตาเจ้าทั้งหลายจงมีความเมตตาต่อสัตว์โลกเถิดต่อมนุษย์โลกเถิดสิ่งมีชีวิตบนโลกเถิด และท่านจะได้รับความเมตตาจากผู้ที่อยู่บนฟ้า และ ทบทวนนะครับสรุปนะครับคือ ส่วนคุณลักษณะที่อัลลอฮ์ซิฟะห์ที่อัลลอฮ์ รักอัลลอฮ์ห่วงมากนะครับก็คือสองซิฟะห์นะครับนั่นก็คือซิฟะห์อัลอิซซุหรือ อัลอาซอมะห์ กับวัลกิบริยะกับ ความยิ่งใหญ่คุณลักษณะของความยิ่งใหญ่และ การความยิ่งยโสนะครับความยิ่งยโสนะครับ อัลลอฮ์เป็นอัลลอฮ์ ห่วงมากเลยนะครับซิฟะสองอันนี้ ผู้ใดที่แย่นะครับใครที่ตาม มีความยิงยโส โอหังนะครับอัลลอฮ์จะ ลงโทษโดยการลงทรมานในนรกนะครับวะลียาซุบิลลาห์นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงในวิดีโอนี้นะครับคือ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าศาสนาอิสลามจะอยู่บนพื้นฐานของความเมตตานะครับ แต่ อิสลามก็ อนุญาตให้ฆ่าสัตว์บางชนิดนะครับ ที่เป็นภัยกับเรานะครับที่มีพิษครับเช่นงูแมงป่อง ตะขาบอะไรนะครับ ในนี้นะครับ ประมาณ7ชนิดด้วยกันนะครับที่อิสลามอนุญาตให้ฆ่านะครับ7ชนิดจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับหนึ่งคือส่วน ของสัตว์ที่มีพิษนะครับสัตว์ที่มีพิษก็จะมีที่อิสลาม อนุญาตให้ฆ่าจะมีงูจะมีแมงป่องและที่อันตรายคือจะเป็น หมาป่าหรือหมาบ้า หมาป่าหรือหมาที่ไฮยีน่าอะไรที่เป็นหมาที่อันตรายนะครับ หรือหมาบ้านะครับไม่ใช่หมาที่อยู่ที่ดีๆที่เขาเลี้ยงกันนะครับ ส่วนสัตว์ที่ประเภทที่สองคือสัตว์ที่ไม่อันตรายนะครับ ที่ อิสลามอนุญาตให้ฆ่านะครับก็จะมี หนู จะมี นกเหยี่ยวจะมีนกอีกาแล้วก็จะมี จิ้งจกตุ๊กแกนะครับอิสลามอนุญาตให้ฆ่านะครับ มาดูหลักฐานกันนะครับ หลักฐานนะครับ บทที่หนึ่งครับมี รายงานด้วยซอฮาบะห์สองท่านด้วยกันนะครับ หนึ่งคืออาอิชะห์ครับสองคืออับดุลลอฮ์บิน อิบนุอุมัรครับอับดุลลอฮ์บินอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา มาดูหะดีษที่หนึ่งนะครับอันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากาลัตอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาล خمس فواسق يقتلن في الحل والحرام الحية والفأرة والغراب والأبقع والغراب الأبقع والكلب والحداءة رواه البخاري والمسلم นะครับ ความว่า จากท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คอมซุนฟาวาซิกู สัตว์ห้าประเภทด้วยกันนะครับที่ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตัดสินว่าเป็นสัตว์ที่เลวครับสัตว์ที่ชั่วร้ายนะครับสัตว์ที่ไม่ดีนะครับ สัตว์ที่ไม่ดีนะครับ ยุกตัลนะฮะ อนุญาตให้ สามารถฆ่า สัตว์เหล่านี้ได้นะครับฟีฮิลลีวัลฮารอม ในสถานะในสถานที่ปกติหรือในบริเวณเขตฮารอมนะครับเขตมัสยิดฮารอมนะครับ นี่คือมีนักวิชาการ ได้ให้ความหมายสองความหมายนะครับ ว่าฟีฮิลลีวัลฮารอมคือหนึ่ง ให้ความหมายว่าในบริเวณเขตทั่วไป และบริเวณเขตฮารอมนะครับก็สามารถฆ่าได้สองคือ ในสถานะทั่วไปหรือในสถานะเอฮรอมครับที่เรา ไม่ว่าเราจะอยู่เอฮรอมทำฮัจญ์หรือว่าอุมเราะห์นะครับ ใส่ชุดเอฮรอมที่ใส่เสื้อสีขาวนะครับ ที่ไม่มีการเย็บปะนะครับ ก็สามารถฆ่าได้นะครับไม่บาตัลนะครับ หนึ่งคือ อัลฮัยยะห์งูนะครับ สองอัลฟะรอตู หนูนะครับ สามนะครับวัลอูรอบุลอับกอ สาม อีกานะครับอีกา สี่นะครับวัลกัลบูหมาป่านะครับหรือว่าหมาบ้านะครับมันจะเป็นไฮยีน่าหรือว่า อะไรก็ตามที่ดุร้ายนะครับที่ต้องการ ทำร้ายเรานะครับอิสลามก็ อนุญาตให้ฆ่าได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เลี่ยงนะครับ อิสลามห้าม มันจะกินเรา แต่เราก็ ยังไม่ทำอะไรอิสลามไม่ถึงขนาดนั้นนะครับไม่ถึงว่าห้าม ถ้ามันจะทำร้ายเราเราก็ฆ่าได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับวัล ฮิดาอะตุเหยี่ยวนกเหยี่ยวนะครับนกเหยี่ยวนะครับสามารถฆ่าได้เช่นกันนะครับ และ อีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้พูดถึงนะครับคือ รายงานของ บันทึกของ อิบนุอุมัรนะครับอับดุลลอฮ์บินอุมัร คือวัลอักรบูแมงป่องนะครับ อาอิชะห์ไม่ได้พูดถึงแมงป่อง แต่อิบนุอุมัรก็ไม่ได้พูดถึงงูด้วยนะครับ อิบนุอุมัรก็พูดถึงสัตว์5ชนิดเช่นกันนะครับโดยที่หนึ่งในนั้นมีแมงป่องนะครับโดยที่ไม่มีงูนะครับ ส่วนอาอิชะห์ก็มีงู โดยที่ไม่มีแมงป่องนะครับซึ่งสัตว์เหล่านี้ถือว่ามีพิษ งูก็งูที่มีพิษนะครับ ไม่ใช่ว่างูทั่วไปเห็นงูเขียว สวยๆอ้าวนบีสั่งให้ฆ่างูได้ไปเราพวกเราไม่ใช่แบบนั้นนะครับให้เราเข้าใจดีๆนะครับ สัตว์เหล่านี้คือที่มีพิษนะครับที่ <coughs> อันตรายนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือ จิ้งจกตุ๊กแกนะครับ อิสลามสามารถอนุญาตให้ฆ่าเหมือนกันนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุที่ให้ฆ่านะครับมีเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีซอฮาบียะห์ท่านหนึ่งนะครับ เข้าไปพบท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาและในบ้านของนางนะครับมีหอกอยู่นะครับหอก นางได้ ซอฮาบียะห์คนนั้นได้ถามท่านหญิงว่า ท่านหญิงท่านใช้หอกไว้ทำอะไรท่านหญิงก็ตอบเลยนะครับว่า ไว้แทงจิ้งจกกับตุ๊กแก เพราะมันท่านนบีได้กล่าวว่าในขณะที่ นัมรุก ได้สั่งให้เผานบีอิบราฮิมนะครับ สัตว์อื่นๆต่างก็ ช่วย ให้ไฟดับนะครับ เว้นแต่มีแต่ตุ๊กแกจิ้งจกกับตุ๊กแกเท่านั้นที่เป่าให้ไฟลุก ให้ไฟลุกขึ้นนะให้ไฟยิ่งหนักขึ้นนะครับ นี่เป็นรายงานในหะดีษนะครับ นี่เป็นสาเหตุนะครับที่ อนุญาตให้ฆ่า จิ้งจกและตุ๊กแกได้ในอิสลามนะครับ อันนี้คือ และ ยังไม่พอนะครับ ใครที่ฆ่า จิ้งจกและตุ๊กแก ได้บุญอีกนะครับ แต่ถ้าจะได้บุญเยอะต้องบุญเยอะจะต้องฆ่า ตี ภายในทีเดียวนะครับ หะดีษบทนี้รายงานโดยอบูฮุรอยเราะห์นะครับ กล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอตะละวะซะกอนฟีอัวลิ ดารบะตินกุติบัตละฮูมิอะตุฮะซะนะวะฟิซานียะติดูนะซาลิกวะฟิซาลิซะติดูนะซาลิกรอวะฮูมุสลิมความว่านะครับ ผู้ใด ใครที่ฆ่าจิ้งจกตุ๊กแกภายในครั้งเดียว ตายเลยเขาจะได้รับผลบุญจะได้รับการบันทึกความดี100ความดีนะครับ วะฟิซานียะห์ดูนะซาลิกหากว่าเขา ฆ่าครั้งตีครั้งที่หนึ่งไม่ตาย ตี double อีกครั้งที่สองเขาจะได้รับผลเขาจะได้ผลบุญน้อยกว่า น้อยกว่าครั้งที่แรกครั้งที่หนึ่งนะครับและ ยังไม่ตายอีกเขาตีครั้งที่สามอีก ก็จะได้รับผลบุญน้อยกว่าครั้งที่สองนะครับคือ ยิ่งทำให้ สัตว์ที่เราฆ่า ทรมานนะครับหลายๆรอบยิ่งผลบุญยิ่งลดนะครับยิ่งลดลงยิ่งลดลงนะครับดังนั้นถ้าอยากได้ผลบุญ 100% นะครับ ต้องตีทีเดียวนะครับให้ ตายเลยนะครับ ฟังแล้วมันโหดนะครับแต่อิสลามต้องการไม่ให้ทรมานนะครับ ไม่ให้ทรมานนะครับ อันนี้บันทึกใน หะดีษรอวาฮุมุสลิมหมายเลข 2240 นะครับ และหากพี่น้องท่านใดคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับอุสตาซด้วยนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์